ำหรับคนที่เรียนภาษาด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เคล็ดลับที่หนึ่งที่จะมาให้นะคะ ก็คือการฟังนะคะ การฟังให้เยอะๆ การฟังเนี่ยสิ่งที่เราจะได้จากการฟังคือการคุ้นชินกับคำศัพท์นะคะ คุ้นชินที่คำศัพท์ที่เราได้ยินบ่อยๆ หรือเพลงไหนที่เราฟังบ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเพลงครั้งแรกที่เราฟังใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง หรือว่าเราอาจจะแบบเฮ้ยท่อนฮุกเรายังจำไม่ได้เลยนะคะ แต่พอฟังไปฟังมาเออรอบที่ ยี่สิบ เราก็จะร้องเพลงนั้นได้ถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ก็คือเราก็สามารถใช้ตัวอย่างไอ้นั้นก็คือการฟังเพลงก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะกับสำหรับภาษาอังกฤษ แล้วก็เราก็ใช้ประโยคนั้นๆทำให้เราคุ้นชิน แล้วก็เรารู้ว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษแต่ละคำอะค่ะ มันออกเสียงโทนต่ำโทนสูงอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเราจะเน้นคำแต่ละคำอะค่ะ เราจะเน้นตรงไหนของคำนะคะ เพราะว่าการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยวิธีที่นุชไม่แนะนำเลยก็คือการเรียนเริ่มต้นเรียนพูดนะคะ ด้วยการอ่านแล้วก็ออกเสียงเอง เพราะว่าการออกเสียงเองเนี่ยบางครั้งเราออกเสียงที่มันไม่ใช่ภาษาของภาษาอังกฤษนะคะ เราออกเสียงแบบไม่ตรงไม่ตรงจุดหรือว่าไม่ตรงกับการสะกดคำหรือว่าสเตรสเสียงใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ชาวต่างชาติก็คือฟังจะฟังเราไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการฟังแล้วก็การเก็บข้อมูลนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้เราคุ้นชินและก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือเคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือการเทรนหูนะคะ การเทรนหูให้ฟังบ่อยๆนะคะ โดยการใช้เอ่อเราทำเหมือนเราขับรถไปทำงานใช่ไหมคะ เราอาจจะเปิดเพลงฟังนะคะ เปิดเพลงฟังเราอาจจะใช้แบบว่าเฮ้ยเปิดเพลงภาษาอังกฤษที่เราชอบ ก็คืออย่างเช่นนุชนะคะ นุชก็ชอบเอ่อ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า อี ซี เอฟ เอ็ม นะคะ ที่เปิดเพลงเพราะตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็เพลงอันไหนที่เป็น top chart ใช่ไหมคะ เขาจะเปิดบ่อยๆ วันหนึ่งก็ สามสี่ รอบ <laughs> เราก็สามารถฟังเพลงนั้นฟังเพลงนั้นไปบ่อยๆค่ะ แล้วสักวันหนึ่งเราจะคุ้นหูมากว่าเฮ้ยเอ่อเขาเรียกว่าประโยคถัดไปเขาจะพูดว่าไงหรือว่าร้องว่ายังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็น <laughs> ข้อดีของการฟังเพลงในรถ หรือว่าฟังเพลงตอนทำกับข้าว ฟังเพลงตอนอาบน้ำ หรือว่าฟังเพลงเอ่อตอนไหนดีอะ ตอนออกกำลังกายนะคะ สิ่งที่เราใช้มากที่สุดก็คือทำกิจกรรมที่เราชอบแล้วก็ฟังดนตรีไปด้วยนะคะ มันทำให้เราเรียนรู้ภาษาได้ง่ายนะคะ แล้วก็เคล็ดลับที่สามนะคะ คือการเทรนหูแล้วก็การ Copy นะคะ ก็คือการใช้ประโยคหรือว่าการใช้คำศัพท์ที่ดีที่สุด หรือว่าการเรียนที่ซึมซับที่ดีที่สุดก็คือการฟัง ฟังเสร็จก็คือเราใช้ Copy มาค่ะ ก็คือ Copy มาทั้งประโยคเลย ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปจัดเอ่อหนึ่ง สอง สามเองนะ ก็คือมันจะยากนะคะ ก็คือจำมาทั้งประโยคเลยว่าเฮ้ยเขาพูดว่าไง how was it เออใช้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ copy ไปเลยค่ะ ก็คือการ copy เนี่ย มันทำได้ง่ายแล้วก็มันทำให้เราเรียนรู้เร็วด้วยนะคะ ก็คือจากเราที่ดูหนังมาประโยคสั้นๆใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มันใช้บ่อยๆ เอามาใช้ฟังจำ copy แล้วก็เอามาใช้ไอ้สิ่งนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆที่เราทำได้ทุกวันนะคะ โอเค เคล็ดลับมีแค่นี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจครูนุชให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊าย